สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ห้าของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีสิงห์ก็คือสิงโต ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่คล่องแคล่วมั่นใจในตนเอง และน่าทึ่งอย่างมาก พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยมด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้ว คนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิด พวกเขาดูเร้าใจ มีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสรรค์โดดเด่นและ ยากที่จะต่อต้าน พวกเขามักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกด้วย สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจับไพ่ทำนายดวงเช่นเคยนะครับ และวันนี้อาจารย์ก็มาในหัวข้อนะครับ พระพิฆเนศท่านอยากบอกอะไรคุณนะครับ สิ่งที่จับไพ่ขึ้นมานะครับ ที่เห็นพลังงานได้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีๆในการเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นนะครับ และก็นี่เป็นคลิปสุ่มเช่นเคยนะครับ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะ ดังนั้นแล้วจะเป็นพลังงานดีๆที่หยิบจับขึ้นมานะครับ ให้คนที่ได้มีโอกาสผ่านเข้ามาฟังแล้วเกิดกำลังใจนะครับ ไม่มีผิดถูกนะ สำหรับทุกท่านนะครับ ที่สะดุดตาหัวข้อที่สะดุดตาคลิปนี้ก็ให้ถือซะว่าเป็นการทำนายดวงของท่านเลยนะครับ และอิทธิพลของไพ่ที่อาจารย์จับนี้นะครับ จะให้อิทธิพลในเดือนมิถุนายนนี้ไปอีกสามเดือนข้างหน้านะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ทำนายสิ่งดีๆนะครับ เป็นตัวแทนให้กับทุกท่านเลยนะครับ ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ถูกเปิดไว้แล้วนะครับ สิ่งที่เห็นในเว็บแรกเลยนะครับ คือสำหรับเรามาเช็คพลังงานของทุกๆท่านก่อนนะว่าตรงไหม คนที่มีโอกาสได้เปิดดูนะ เป็นพลังงานคือเหมือนว่า ทุกท่านนะครับท่านใดที่ฟังอยู่นะเหมือนในช่วงที่ผ่านๆมาดูเหมือนว่าท่านนั้นนะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบทำบุญอยู่พอสมควรนะธรรมะธรรมโมบางทีก็สวดมนต์บางทีก็ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับเหมือนเป็นคนที่ คนอื่นมองแล้วว่าจะเป็นคนเข้มแข็งนะเป็นคนที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาของเขาได้นะครับแต่ ภายในใจลึกๆของท่านแล้วนะครับท่านก็อยากจะมีใครสักคนนะเข้ามาให้การช่วยเหลือท่านบ้างบางทีท่านก็อ่อนแอแต่ท่านก็บอกใครไม่ได้นะครับเรียกได้ว่า เหมือนจะเข้มแข็งแต่ในใจลึกๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอ้างว้างเป็นคนที่เหงานะครับ ไม่ต้องน้อยใจไปนะเหมือนโชคชะตากำหนดมาให้ท่านต้องดูเหมือนแข็งแกร่งนะครับทุกอย่างต้องผ่านต้องสู้ด้วยตัวเองนะครับ เอาละครับต่อมาก็มาดูนะครับอิทธิพลในตอนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ สิ่ง เขาเรียกว่าพลังงานอิทธิพลในตอนนี้ที่เห็นนะครับสิ่งดีๆนะที่ตัวท่านนั้นได้ทำไว้ในอดีตมันจะกลับมาตอบแทนท่านแล้วนะครับไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมานะท่านเคยไปช่วยเหลือใครเคยไปช่วยเหลือเพื่อนไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือในเรื่องของการให้กำลังใจช่วยเหลือในเรื่องของการวางแผนชีวิตหรือแม้แต่กระทั่งเอาเงินให้เขาหยิบยืมนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่สิ่งดีๆเหล่านั้นนะครับจะกลับมาตอบแทนตัวท่านนะครับถือได้ว่าท่านจะได้รับของขวัญบางท่านจะได้รับรางวัลนะครับมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ แต่พลังงานดีๆในเรื่องของโชคลาภเหมือนจะเป็นความโชคดีในเรื่องของการงานซะมากกว่านะครับคือถ้าเกิดว่า ในช่วงที่ผ่านที่ผ่านมานะเคยไปช่วยงานใครในช่วงนี้เขาอาจจะกลับมามาดีลธุรกิจหรือเอางานมาให้ท่านนะครับ เกิดโชคเกิดลาภในเรื่องของการงาน และที่สำคัญนะครับในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านโดยเฉพาะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดก็ตามนะที่ท่านบูชาอยู่ตอนนี้องค์ท่านนะครับกำลังอวยพรให้กับตัวของคุณนะเพื่อให้ได้รับโชคก้อนใหญ่นะแต่โชคก้อนใหญ่ที่ตัวท่านจะได้รับนี้คือจะเป็นโชคในด้านของการงานซะมากกว่านะครับดังนั้นแล้วคนที่ทำงานประจำในช่วงต่อจากนี้ไปนะก็มีโอกาสที่จะได้รับการปรับเงินเดือนขึ้นนะครับทำให้มีความสุขในการทำงานนะและก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ในตอนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับงานที่จะได้รับออเดอร์หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆใหญ่มากเลยนะครับจนทำให้ตัวของคุณนั้นนะต้องทำงานหนักมากขึ้นเป็นสองเท่านะครับซึ่งโปรเจกต์นี้นะต้องอาศัยความอดทนต้องอาศัยความพยายามและเขาเรียกว่ามีความสามารถทุกอย่างต้องเอามาใส่ในโปรเจกต์นี้ทั้งหมดนะ แต่สิ่งที่ดีคือเมื่อตัวคุณนั้นทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับหรือผ่านพ้นมันไปได้แล้วค่าตอบแทนในงานนี้จะดีมากทำให้ตัวท่านนะยิ้มได้ทำให้ท่านนั้นนะได้มีเงินมาใช้จ่ายในหนี้สินต่างๆชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับจะมีเงินเข้ามาฟื้นฟูอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะครับทำให้ชีวิตนั้นมีความหวังในชีวิตกลับมาอีกครั้งนะครับยังไงอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับทุกๆท่านที่มีดวงตรงตามนี้ด้วยนะครับ มันคงจะถึงคราวแล้วนะครับสำหรับความดีต่างๆที่ท่านได้เคยทำมาในอดีตมันถึงคราวที่จะส่งผลทำให้ท่านนั้นมีความสุขทางด้านจิตใจและมีชีวิตในการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เอาละครับเรามาดูไพ่บทสรุปนะบทสรุปก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือความเฮงในเรื่องของการเงินนะครับการเงินจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับมันจะเกิดจากสิ่งที่ท่านเพียรพยายามตั้งใจทำมันมาโดยตลอดนะครับลองนึกดูว่าในอดีตเราเคยทำธุรกิจอะไรแล้วเราปล่อยปละละเลยไปหรือเราได้ทำธุรกิจอะไรในตอนนี้แต่เราทำมันไม่เต็มที่หรือเปล่านะครับอยากให้ลงมือทำต่อเนื่องศึกษาหาข้อมูลทำให้มันเต็มที่นะครับแล้วก็มีความอดทนพยายามทำต่อไปนะเพราะว่าไม่มีความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้น กับงานที่ทำขาดขาดหายหายมามาไปไปและไม่ได้มีความทุ่มเทไม่ได้มีความใส่ใจให้กับงานนั้นอย่างเต็มที่นะครับ และทิ้งท้ายด้วยสำหรับบางท่านนะที่ทำงานประจำและมีความคิดที่อยากจะมาทำธุรกิจของตนเองตามไพ่ที่จับได้คือมันคือการเริ่มต้นใหม่นะครับนั่นหมายความว่ามันอาจจะถึงเวลาของคุณที่จะต้องหยุดในเส้นทางอะไรสักอย่างแล้วมาเริ่มในเส้นทางที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะครับถ้าได้เริ่มแล้วในช่วงแรกๆนะครับตามคำทำนายมันอาจจะไม่คล่องตัวมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันต้องอาศัยความอดทนความเพียรพยายามเป็นอย่างมากในช่วงแรกๆนะครับดังนั้นแล้วสำหรับท่านใดนะที่มีความคิดแบบนี้ถ้าจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองหรืออะไรสักอย่างขอให้เริ่มจากทุนน้อยๆยังไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากงานก็ได้นะครับเริ่มทำเอาเวลาว่างเวลาว่างมาทำคิดว่างานไหนที่จะทำควบคู่กันไปได้นะครับแล้วค่อยๆไต่เต้าค่อยๆเขาเรียกว่าขยับขยายขึ้นไปในที่สุดปลายทางท่านนั้นจะมีความสำเร็จรออยู่นะและที่สำคัญคำแนะนำในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับพนักงานประจำที่มีความคิดแบบนี้นะก่อนจะลงมือทำขอให้เดินทางเข้าไปทำบุญในที่วัดวาอารามกำลังสร้างโบสถ์หรือผันตัวเองเข้ามาในสายทางธรรมสักนิดนะครับสวดมนต์ทุกวันนะครับ สิ่งเหล่านี้นะจะช่วยหนุนนำดวงชะตาและทำให้ชีวิตนะมีความเจริญรุ่งเรืองและเงินทองที่ท่านหวังอยู่ก็จะเข้ามาหาท่านได้เร็วขึ้นนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลภาพรวมสำหรับพลังงานดีๆสำหรับไพ่ที่อาจารย์จับได้วันนี้นะครับสำหรับทุกๆท่านนะที่มีโอกาสได้เข้ามารับฟังหากฟังแล้วรู้สึกว่ามันดีต่อใจรู้สึกว่าพลังงานที่อาจารย์ได้พูดในต้นๆคลิปมันตรงกับตัวท่านนะครับอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเพื่อที่ท่านอื่นๆจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านถ้าเขาฟังแล้วเขายิ้มได้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับมันก็จะเกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆท่านเลยนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับหมั่นเข้ามาดูคลิปอาจารย์ทุกวันเติมเต็มกำลังใจให้ตัวเองทุกวันนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ